สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันเวลาจักโมงก่อน 4 โมง 4 โมงกว่าๆ นะครับ ผมเอามาส่งกบอันของคุณผีพรรณี นี่คุณน้องบัว เรานอนอยู่นะครับ คุณน้องอะไรเนาะ น้องพรรณีนะครับ อยู่บ้านเลิงใต้
53 ปีนั่นล่ะ
พอทอกัน ทอกันกับผู้เว้า
<laughs>
เพื่อนกันนั่นน่ะ เอากบมาส่งเพื่อนพรรณีแล้วเนี่ย อยู่บ้านเลิงใต้ ตำบลเลิงใต้ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มหาสารคาม <laughs> นะครับ นี่บ่อกบเราเฮ็ดดีดีพี่น้องนี่ เห็นบ่เนี่ย อยู่บ้านเลิงใต้นี่ อยู่ข้างๆ ริมคลองนี่ นี่ผมรถมาส่งนี่ 5,000 ตัวนะครับ นี่ เราเฮ็ดบ่อไว้ อันนี้เอานี่กันหมู กันหมา กันแมว กันนกได้หมดทุกอย่างนี่ อันนี้หยังก็เอิ้น
ผ้ากระสังปลา
ผ้ากระชังปลานะครับ แต่ก่อนเราเคยเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งข้างในพี่น้อง นี่ เราเฮ็ดไว้ โอ้ เข้ายากเลยนี่ ถ้าคนก็เข้ายากนี่ เห็นบ่นี่ ถ้ากระโดดข้ามบ่นี่ <laughs> นั่น เห็นบ่พี่น้อง อันนี้บ่ทันใส่ อันนี้ เราเอาเป็นบ่อสำรองนะ กะว่าหมู่นั้นใหญ่ขึ้นมาบ่ล่ะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มาใส่พี้นะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งได้แยกเลยนะครับ เพราะว่ากบมันสิใหญ่ไว
แยก
นี่ 5,000 ตัวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เต็มตลาดอยู่นะ ท่านไปอยู่หมู่หนึ่ง เดี๋ยว อยู่กบตัวละมัน 1 บาทนะครับ มันลงไปอักลากอยู่พุ่นนะพี่น้อง เห็นได้ที่เขาไปได้นี่ นี่คุณนายพรรณี เห็นได้ที่เขาไปได้
นี่แหละทางเขา
พุ่นนะ เห็นบ่
อย่างเดียว
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาไปเบิ่งกันนะ ลุบบ่นี่ โตด บ่ ตกบ่
ดินเหนียวเด้นี่
บ่ ตกทวนเองเด้
น้ำเป็นได้อยู่เด้ล่ะ มันบ่ได้มื่นเด้นะเด้ผ้า
คันบ่มื่นดี
เออ มันเป็นผ้าดำนี่แหม มันหยาบนะ มันบ่ได้มื่นนะ
ผมกำลังมาคุยกับเราอยู่พี่น้อง กับคุณนายเราอยู่นี่ ว่ากบมันขึ้นได้บ่นะ มันลุ้นกัน มันขึ้นบ่ได้ มันดีเดียสมอเล อันนี้มันขึ้นบ่ได้ ตัวขึ้นได้นี่บ่เป็นหยังเด้ ตัวขึ้นบ่ได้มันดีเดียสมอเล
เออ เดี๋ยวมันแรงมาใส่
นั่นน่ะ ก็ขึ้นได้ดอก
ได้อยู่ ข้อยเห็นเขาเฮ็ดก็ยัง
เพราะว่ามันบ่นั่นปานใด
ก็บ่แบบนี้แหละ
มันบ่บังคับปานใด มันบ่สูงปานใด
เบิ่ง
เดี๋ยวมันข้ามไปกันนะ เดี๋ยวเจ้าจะดึงผมสิ หัวเสียบลงพุ่น โอ้ย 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 เป็นจังได๋สิข้ามไปได้ นี่นะครับ เนี่ย เจ้า นั่นน่ะ ย่านเหยียบกบแล้วนี่ <laughs> ค่อยๆ ไปนี่ โอ้ย เบิ่งใกล้ๆ กันพี่น้อง นี่ วันนี้เบิ่งใกล้ๆ แล้ว นี่วิธีเฮ็ดบ่อนี่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง ถูกต้องที่สุดในโลกนะครับนี่ เฮ็ดบ่อให้กบอยู่นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติ กบนาบ้านเฮาเขามักจังซี่เลยพี่น้อง ตอนนี้มันสิมีปัญหาอยู่นิดเดียว นี่คือบางตัวมันขึ้นบ่ได้ นี่ แต่หมู่นี่ขึ้นได้นี่ปลอดภัยแล้วนี่ บ่ตาย มันขึ้นเป็นแล้วนะครับ ก็เรียนรู้ในการขึ้นนะครับนี่ มันตัวใดขึ้นได้นี่ปลอดภัยสบายใจนะครับ ตัวใดขึ้นบ่ได้นี่อันตรายนะครับ ว่าขึ้นบ่เป็น ขึ้นบ่เป็น คันขึ้นบ่เป็นสิเป็นจังซี่ นี่ นี่คันเขาฮู้จักหาหม่องขึ้นก็สิไคอยู่ นี่จังซี่นี่ขึ้นบ่ได้นี่ เอ้า ไปแล้ว คงสิขึ้นได้อยู่ดอกผมว่า เราเฮ็ดไว้ดีอยู่ เราถืกลักษณะอยู่นะครับ น้ำก็เปลี่ยนได้บ่
ได้
นี่สิท่อเปลี่ยน
ท่อเปลี่ยน
อ๋อ นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ดีพี่น้อง เอาผักบุ้งใส่ ผักนั้นบ่จำเป็นบ่ต้องใส่ก็ได้
ผักกระโตก
ครับ เพราะว่าเฮายามเฮาหว่านอาหารลงไป มันสิเข้าในฮู เข้าในฮูมันกินบ่ได้ มันสิเน่า เสียดายของนะครับ พุ่นน่ะ หมาก็มี โอ้ หมาตาย้านเด้
ตัวละ 30,000
ตัวละ 30,000 ติ ปาด หมาเฮามันบ่
หมาอยู่นี่
โอ้ เฝ้าสวนดีตัวนี้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหมาตัวละ 30,000 เพิ่นบ่เพิ่น กัดคนนี่บ่ต้องห่วงเลยผมว่า เฮ้ย ตาย้าน อันเจ้าของคนบ่อยู่ใส่คนนี่คักนี่ พันธุ์หยังครับหมา
อิหยังบุ มันผสมบูลด็อกอิหยัง
โอ้ อันตราย อันตราย
หมาลูกไส้
ใกล้ดิ โอ้ นี่กันนกอย่างดีซะนี่แหม ผมบ่เห็นนี่ ว้าย นกบ่มีสิทธิ์เข้าเลยนี่ นี่ บูลด็อก บูลด็อก ไปอยู่กับป้าป๋าไหม นนราศีไหม บูลด็อก <laughs> ชันกัด สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามบ่นี่ ของคุณนายพันนี่นี่ อีกเดือนหนึ่งมันรับเลย นี่ มันสิมีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ขายตัวใหญ่ก่อนเลย มันสิใหญ่ หมู่แตกไส้ขึ้นมา มันสิใหญ่ ใหญ่คราวเดียว เพราะมันกบเฒ่าเด้หมู่นี่ <laughs> ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาผมเพาะนี่ กบชุดนี่ มันได้เดือน 2 เดือนแล้วนี่ กุมภา มีนา เมษา มันสิเข้า 2 เดือนละ มันบ่ใหญ่ซื่อผม มันถืกไอ้นอกฤดู กบนอกฤดู มันเลยบ่ใหญ่นะครับ ถึงบ่อยเราคือเอาอนุบาลมันกับฝนตก ถืกฝนตกพอดี เกิดมากับฝนตกนี่ ชุดนี่ ก็บ่ใหญ่ บัดนี้พอเป็นลูกกบกับฝนตกหนาว ก็บ่กินเหยื่อบัดนี้ ออกมากินเหยื่อได้ 2-3 มื้อ หนูมากวนบัดนี้ ทั้งหนาวอีกบัดนี้ มันก็สิมาพ้อหม่องอยู่ดีๆเนี่ยพี่น้อง กบชุดนี้นะครับ นี่ไปเบิ่ง อีกเดือนหนึ่งผมสิมาถ่าย เราบ่ขายหมดก่อนนะครับ แป๊บเดียวได้เดือนหนึ่ง เผลอคราวเดียว หญ้ามื้อนี้เบิ่งบ่ได้เลยมันเต็มหมดเลย หาเห็นว่าบูมันสลี นี่กันงูได้สบายเลย งูเข้าบ่ได้เลย อยู่เลย นี่ มันเดี๋ยวหางขึ้นมา เสร็จเลยนะงู นี่ เกี่ยวตายเสร็จเลยนี่ นกก็กันได้นะครับ สวยงามพี่น้อง นี่ ดูเป็นตัวอย่างนะพี่น้องเด้อนี่ บ่ไปดูไกลนะครับ นี่ เห็นบ่นี่ เฮ็ดให้เขาขึ้นได้แบบนี้นะครับ บ่ตาย เขาขึ้นได้แบบนี้ นี่ นี่มันรอดๆ แล้วนี่ บ่ตายเลยนี่ เพียตัวนี้ขึ้นมาได้แล้วนี่ นี่ลงน้ำขึ้นบก ขึ้นบกลงน้ำนี่แหละ นี่ หมูลอยหนึ่งอ่องลองแรงไปขึ้น ไปนั่งอยู่บนแล้ว เทิงไอ้ต้นผักบุ้งหมดแล้วนะครับ มีหมาคอยรักษาพร้อมนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาเบิ่งพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกเดือนหนึ่งนะครับ ผมจะปลูกต้นตะไคร้กันเด้อ คุณนายปลูกต้นตะไคร้ไป แต่เด้อ ผมจะให้เพิ่นมาสับตะไคร้นะ <laughs> ปลูกต้นตะไคร้ อย่าลืมสับตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ